พี่น้อง สบายดีเด้อจ้าพี่น้องจ้า ทายสบายดี ยามเช้าๆ น้องมะนาวกับอ้ายเพิ่นสิขึ้นเมืออันนั้น มาส่งหลานสาวขึ้นรถ น้องออนน้องอันพี่น้องจ้า เดินทางแต่เช้า รถกะขี่รถโดยสาร รถโดยสารในอันครอบครัวเฮาเองนี่แหละ รถอันนั้น รถลุงกาก แต่ว่าลูกชายเพิ่นเป็นคนขับมื้อนี้ มาแวะเอาน้องออนน้องอัน เดินทางขึ้นไปในเมืองสะหวันนะเขต ไปข้ามด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวมุกดาหารสะหวันนะเขตพี่น้อง น้องมะนาวกับหัวยองลึงตึงอยู่ อ้ายเพิ่นอุ้ม บรรยากาศ คุณแม่ก็ไปเลย ไม่ต้องกลับมา ให้คุณพ่อเลี้ยงหลาน <laughs> สำมะโน
อยู่ไส
บ่ได้มีไผแล้ววะ โอ้ สองสาว
มีไผบ่อยู่ทางในนะ
เข้ารถ วันนี้เข้ารถ สิไปปากรุงเทพฯ ก็มาไม่ทัน <laughs> เอ้ย
มาแล้วขี่เฮือข้ามน้ำ
ขี่รถข้ามสะพาน <laughs> อยากไปนำอีออน อยากไปนำอีออน ยัดใส่กระเป๋าไปนำจู อุ้ยหนาว อยากไปนำอีออง แม่ใหญ่แก้วก็สิไป เจ้าก็อยู่นำพ่อขาวบัดนี้ แล้วกัน
<laughs>
บ๊ายบาย สภาพ เบิ่งสภาพ บ่ อยู่ในไส อยู่สำมะโนนะ เห็นเลย
เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่
เจ้าน่ะไปเอา จะไว้ในไส แม่ยังอยากไปนำอีออง เจ๊พาโรงเรียนเลย
ไปเอาปึ้มสีดำนั้นบ่เห็นมา
อยู่ในไสปึ้มนะ ไปเอาปึ้ม เอ้ย อยากไปนำอีอองบาด
นั่นนี่เนาะ
เอาลูกนะแม่บัดนี้
ถึงบ่เด้
มา มาพี่
อุ้มเอาก่อน เอาก่อน เออ โอ้ย โอ้ เด็กๆ สิไปโรงเรียน
เด็กๆ ไปโรงเรียน
ทางนั้นจะกินข้าวอยู่ทางนั้นตื่นช่วย โอ้ย ลาหัวยอง มาแล้ว ເຈໄປຄູ່ມື້ບໍ່? ພອງໄປໃສເຈ?
ເອີ ປະຕູກູນີ້ເປີດອອກມາເດ້ ພໍ່ມັນປິດ.
ນ້ຳຕາຍັງຍ້ອຍຢູ່ ເອີຍ.
ກະເປົາກໍບໍ່ມີ ເຈົ້າຈະອັນລົງຖິ້ມມັນ ກໍມັນເດີ.
ແນ່ນີ້ເອົາໄວ້ນອນນີ້.
ເຮັດແນວໃດສະບາຍນີ້ ໝໍນີ້ຢາກໄປນຳບາດ.
ເນາະ ເອົາ ໄປນຳຫຼັງ ຂີ່ລົດຈັກ ຂີ່ລົດຈັກໄປນຳຫຼັງ.
ໄປນຳຫຼັງ ຂີ່ລົດຈັກໄປນຳຫຼັງເລີຍເດີ ພໍ່ຈະຂີ່ ພໍ່ຈະພາຂີ່ລົດຈັກໄປນຳຫຼັງ ບືນ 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 ບືນເລີຍ ໄປລັດໄປອອນຢູ່ພຸ້ນລູກ.
ຂີ່ລົດຈັກ ຂີ່ລົດຈັກໄປນຳຫຼັງ
ຂີ່ລົດຈັກໄປນຳຫຼັງ.
ໄປນັ່ງນຳກັນກໍໄດ້
ເອົາໄປນັ່ງນຳ
ທາງໃນນະ.
ໄປ
ບາຍບາຍ
ບາຍບາຍ ໄປລົງອີຫຼ້ານະລູກ. ໂອ້ຍ ອີຫຼ້າກໍຊິໄປນຳໄອ້ເຈ. ໂອ້ ບໍ່ປາກບໍ່ຕິງ.
ໄປ ໄປ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍແນ່ ຄຸນແມ່ກໍໄດ້.
ເອີ ບາຍບາຍ ເດີນທາງປອດໄພ
ໂຊກດີ
ໂຊກດີ ໝານໆ. ໂອ້ຍ
ປອດໄພ.
ໂອ້ຍ ໄດ້ອອນກໍໄປຊື້ຂະໜົມມາໃຫ້.
ປອດໄພເດີ.
ມາອີຫຼ້ານະລູກ.
ມະນາວບໍ່ເຫັນໄຫ້ນັ້ນ.
ໄປລົງ.
ແມ່ມະນາວບໍ່ເຫັນໄຫ້ນະ.
ໃສ່ເອົາເກີບລູກ.
ມະນາວບໍ່ເຫັນໄຫ້.
ບາຍບາຍ. ດຽວແມ່ຊື້ຂະໜົມມາໃຫ້.
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.
ນັ່ງສາມຄົນກໍໄດ້. ເອີ
ບໍ່ໃຫ້
ວ່ານັ່ງຊ້ອນກັນກໍໄດ້ ມັນກວ້າງຢູ່ທາງໃນນະ. ມັນໜາວໃດ໋ ທາງກໍບໍ່ໄດ້ດີ.
ໃຊ້ເງິນບໍ່ເປັນມຶງນະ ເອົາ
ໄອ້ເຈເອົາເງິນໃຫ້ ເຫັນບໍ່? ຍັງງົງນຳເຂົາຊິໄປຢູ່. ຂອບໃຈອ້າຍນະແມ່ ໃຈເດີນະແມ່. ນັ່ງຊ້ອນກັນກໍໄດ້ ຍັງບໍ່ເຊື່ອເຮົາຢູ່. ໄປໂລດ ມັນໜາວເດ້ຢູ່ນອກນະ.
ໄດ້ຄືກັນແຫຼະ ສາມຄົນ
ໄດ້ສາມນັ້ນ.
ຂອງມັນມີອັນ
ແມ່ຊື້ຂະໜົມມາໃຫ້ເດີ.
ເອີ ບາຍບາຍ ໄປເລີຍບາດນີ້. ເອີ ໃຫ້ພໍ່ໃຫຍ່ຂາວລ້ຽງລູກກັບຫຼານ. <laughs> ບາຍບາຍ ໄປອ່ອນໄປເລັວ.
ຄົນໂດຍສານກໍບໍ່ມີຈັກຄົນ.
ເອີ
ຈະຮັບທາງໜ້າ
ຮັບທາງໜ້າ.
ໄປ ຂີ່ສອງແຖວແລ້ວໄປຕໍ່ລົດ ນີ້ແຫຼະ ໄປຕໍ່ລົດເມຢູ່ສະຫວັນນະເຂດ.
ໄປສົ່ງ ສົ່ງຢູ່
ສົ່ງຢູ່ດ່ານ
ສົ່ງຢູ່ດ່ານພຸ້ນລະວ່າ.
ດ່ານເລີຍ.
ໄປແລ້ວ ບາຍບາຍ <laughs> ບາຍບາຍນະແມ່. <laughs> ເຄີຍອັນນັ່ງຢູ່ແຄບ ໃຄກວ່ານັ່ງຢູ່ນອກ ຢູ່ນອກມັນລົມ. <laughs> ໂອ້ຍ ໄຫ້ນຳແມ່ອັນນີ້ນະ.
ບໍ່ເຄີຍໄຫ້ນຳແມ່ກໍໄຫ້.
ເອີ ມັນກໍຮູ້ຈັກເນາະ. ໂອ້ຍ ຈັກກະບາບຄົນ. <laughs> ໄປ อิงว่าไว้เฮา เออ จำพอ <laughs> ไป บาดนี้ ลงเมือเฮากันลูก ไป เอา บัดนี้ให้อุ้ม บายดีป้าลุงก่อน บายดีป้าลุงก่อน
บายบายเด้อบาดนี้มา ลากล้อง
เออ บายบาย ไปโรงเรียน นักเรียน
เอส เอส แต่บ่ไปโรงเรียน มื้ออยากไปนำแม่
<laughs> ไป ไปจ้า บัดนี้เฮาก็สิลงเมือ เตรียมไปส่งนักเรียนพี่น้องเอ้ย สวยแล้ว ไป น้องมะนาว อีหล่าคือบ่ย่าง คนหน่อยกะให้อุ้ม อ้าย ท้องฟ้าแจ่มใสคักแท้พี่น้องมื้อนี้ คันบ่ลมก็คือสิบ่หนาวปานใด คันมันลมเลยหนาวหนาว ผู้เป็ดไก่เฮาไก่ น้องไก่งวงกระต๊อกกระต๊อกกระต๊อก กระต๊อกกระต๊อกกระต๊อก พึ่ง เห็นบ่ มันพึ่ง มันพึ่ง นั่น นั่น มันพึ่งปีก เบิ่ง <laughs> ไก่งวงข้างโคกสองโตพี่น้องเอ้ย เป็นโตผู้เบิดสอง
โตน้อย
โตใหญ่ๆ บ่ลูก นี่ทางลงสวนเฮา ทางลงสวนเฮาก็สิเป็นแบบนี้พี่น้อง ต้นไม้ เรียงแถวสองข้าง ปานอุโมงค์เอาโลดเว้ย
ตัวใหญ่ ไก่น้อยๆ
ปานอุโมงค์เอาโลดนี่พี่น้องๆ
ไก่น้อย
ไก่ใหญ่ๆ ไก่น้อยๆ ไปจ้า โอเคจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ เราขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องมะนาวหน่อยเด้อ เอาลงสิให้บายบายนี่ เอาลงบายบาย เอา <laughs> เราบายบายก่อน จุ๊บจุ๊บ ฝากกดไลค์ในเด้อป้าลุงเอ้ย บ๊ายบาย <laughs>